แมวตัวสีเหลืองนี้มีนามว่าเจ้าจิ๋ว เรื่องการกินไม่เป็นรองใคร <laughs> สุดยอด เป็นลูกครึ่งเปอร์เซีย แต่ไม่แท้นะครับ เป็นลูกครึ่งเปอร์เซียนะครับผม เรื่องการกินไม่ต้องห่วง ไม่เคยเป็นรองใคร อาหารที่กินนี่คืออาหารออกซื้อมาจากห้างเซ็นทรัลพลาซ่าเวลเกตนะครับผม ถุงละพันเจ็ดร้อยนะครับผม เจ้าจิ๋วชอบมากครับ เราจะให้เพื่อนๆได้เห็นเจ้าจิ๋วกินแบบใกล้ชิด เพื่อนๆลองดูนะครับ นี่คือการกินแบบใกล้ชิดของเจ้าจิ๋ว เพื่อนลองเบิ่งนะครับ นี่นะฮะ จะกินลักษณะนี้ นี่จะมีแกว่งหัวนิดนึง นี่นะครับผม จะเคี้ยวดังแกรบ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 นะครับผม อันนี้เป็นการถ่ายทอดวิดีโอการกินอาหารของแมวแบบใกล้ชิดนะครับผม โอเคนะครับ ชอบกดไลค์ กดแชร์ กดแม่ไปเถอะ กดเข้าไป <laughs> จิ๋ว บ๊ายบายดิ จิ๋ว จิ๋วบอกกูเซ็ง